สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็นปี 2008 นะเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะฮะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์หนาวนะเจ้าของการันตีมาก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็โทรหาผมกันได้เลยสำหรับท่านใดชื่นชอบนะฮะและมองหารถไว้ใช้งานใช้รับนักเรียนใช้กิจของส่งใช้ส่วนตัวก็เหมาะเลยนะฮะราคาขายคันนี้อยู่ที่ 385,000 บาทนะครับผมซื้อสดเราก็ลดกันได้อีกน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแอร์หนาวๆช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีนะฮะก็ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะสำหรับรถตู้รถบ้านฝากขายนะภาษีก็เต็มเลยนะครับพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ